สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นอีกเช่นเคยนะคะ นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ มาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักนั่นเองนะคะ ซึ่งนุ่นบอกเลยว่ามีการเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ และด้วยกับแบรนด์หลักนะคะ มีศูนย์ซ่อมนะคะ ศูนย์รับรองทั่วประเทศค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น หนึ่งจุด ห้า อี Duo นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายค่ะ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าผ่อนประมาณ หกพัน ปลายๆนะคะ หรือว่า เจ็ดพัน ต้นๆนั่นเองนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นุ่นบอกเลยว่าสามารถออกคนเดียวได้แน่นอนนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับกระจังด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ Toyota Vios คันนี้นะคะ ได้มีการเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ เป็นโฉมด้านนี้เลย อ่า จาก จากโฉมหน้ายิ้มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะมีการตกแต่งเป็นแถบโครเมียมเล็กๆนะคะ ให้ดูเก๋ๆขึ้นมานะคะ ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่า ในส่วนของชุดโคมไฟนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมไฟแบบ Multi Reflector นะคะ ส่องสว่างทุกเส้นทางนะคะ นุ่นบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับชุดโคมไฟค่ะ ด้วยกับรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ได้มี เสริมมาในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปเนาะ อ่า และในส่วนของล้อนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมๆจากศูนย์แท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆไปเลยนะคะ แม็กแท้จริงๆ เป็นแม็กนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ และยางค่ะ บอกเลยว่ายางใหม่กว่าค่ะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นี่ให้ดูกันชัดๆนะคะ ดอกยางยังลึกๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก แต่เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ คันนี้ โอ้โห การใช้งานน้อยมากนะคะ อ่า และ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านข้างลำตัวรถกันบ้างนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นฝาครอบกระจกนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ แล้วก็จะมีเสริมในส่วนของไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าอำนวยความสะดวกมากๆค่ะ อ่า และก็มือเปิดประตูด้านนอกเนาะ ก็จะเป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้นี่นะคะ รอยคมสันรอยเหลี่ยมของตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ ยังดูเฉียบคมนะคะ เหมือนรถใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะนุ่นบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็น Vios ที่เข้ามานะคะ เลขไมล์น้อยที่สุดนะคะ และราคาถือว่าไม่แพงนะคะ ด้วยกับรุ่นนี้ ถัดมาที่ด้านหลังนะคะ ด้านท้ายของรถคันนี้นะคะ เนี่ยนี่ให้ดูกันเลยเนาะว่าเป็นตัว E นะคะ และสำหรับไฟท้ายเนาะก็จะเป็นไฟท้ายแบบที่พอเราเบรกนะคะ นุ่นบอกเลยว่าเห็นชัดนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ และได้มีการเสริมในส่วนของไฟทับทิมมาที่ด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะต้องมีการเปิดจากภายในนะคะอ่านี่นะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระเนาะภายในนี่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีนี่พื้นที่นี่ต้องบอกเลยโอ้โหอำนวยความสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นี่บอกเลยคุ้มจริงๆนะคะ พื้นที่ อ่าและในส่วนของด้านล่างเนาะเราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งยางนะคะยังไม่เคยผ่านการแตะพื้นมาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ อ่าและนี่ก็จะให้ดูน็อตด้านหลังเนาะว่านี่น็อตก็เป็นน็อตเดิมๆไม่มีการขยับนะคะแปลว่าด้านท้ายนะคะ ไม่ได้ผ่านการชนหรือว่ามีการเปลี่ยนท้ายมาก่อนนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหได้คันนี้ไปนี่คุ้มจริงๆนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงนะคะ รถเดิมๆนะคะ เลขไมล์น้อยๆนะคะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านในตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะคุมโทนนะคะ สีดำนะคะ ให้ดูสปอร์ตนะคะ สปอร์ตมากๆเลยเนาะรถคันนี้เนาะอ่าสำหรับ โซนประตูด้านในดีกว่าอ่าเรามาเริ่มกันที่มือเปิดประตูด้านในนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ที่แบบแข็งแรงมากๆเนาะนี่ แล้วก็จะเป็นหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีดำเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเหมือนได้รถใหม่จริงๆอ่าและรถคันนี้เนาะก็จะเป็นแบบระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็กระจกนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของออโต้นะคะสำหรับด้านคนขับเนาะ อ่าเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า อ่าสำหรับภายในนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ สำหรับรถกันลื่นเนาะ อ่ามาที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ รุ่นนี้ อ่าแล้วเรามาดูในคอนโซลกลางกันบ้างนะคะสำหรับคอนโซลกลางเนาะก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงานจากศูนย์แท้ๆนะคะ เป็นเครื่องเสียง ซี ดี นะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะอ่าแล้วก็จะมีในช่องตรงนี้เนาะนี่สามารถเสียบ ยู เอส บี นะคะได้นะ แต่ถ้าเป็นของ iPhone เนาะ iPhone มันก็จะเสียบได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ อันนี้จะเป็นเครื่องเสียงนะคะ ก็จะดังทั้งคันเลย อ่าและสำหรับแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับด้วยมือนะคะ รุ่นนี้เนาะก็จะแบบใครชอบความเย็นฉ่ำๆนะคะ เปิดได้เลยเนาะถ้าแบบเป็นออโต้แล้วก็จะใจร้อนนิดนึงเนาะกว่าเครื่องจะเย็นใช่ไหม อ่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ รถรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเอง อ่านี่นุ่นให้ดูใกล้ๆเลยว่าเหมือนรถป้ายแดงก็ตรงนี้แหละ ตรงที่พลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยเนาะนี่โอ้โห เป็นไงบ้างคะใหม่จริงๆรถคันนี้ โอ้โห นี่ สำหรับนี่ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกระจกนะคะ อ่านี่ไว้ให้ไว้ให้ส่องได้ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะรถเล็กๆที่ชอบแต่งหน้านะคะ รถคันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนาะก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะที่ตกแต่งด้วยลายได้นะคะ สีน้ำเงินเนาะก็เป็นแบบให้ดูแบบเก๋ๆนิดนึงอ่ะเราก็จะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าข้อดีของเบาะผ้าเนาะก็จะเป็นแบบช่วยระบายความร้อนได้ดีนะคะ ใครที่เคยได้สัมผัสหรือว่าได้นั่งเบาะผ้าแล้วนะคะ พอเราจอดในที่แบบแดดร้อนๆเนาะเราก็จะรู้เลยว่ามันระบายความร้อนออกมาได้ค่อนข้างเร็วนะคะทำให้เราแบบพอนั่งเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบเออนั่งสบายอะไรประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นั่นเองเนาะ ด้วยกับตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก และรถก็นะคะ ได้มีการแปลงเครื่องยนต์นะคะ มาใหม่เนาะ เป็นเครื่องยนต์ Duo นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่าน้ำมันนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ แท้ๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะนุ่นบอกเลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ อ่า นี่นุ่นให้ดูน็อตในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ซึ่งน็อตนะคะก็จะเป็นน็อตเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถเห็นไหมคะว่าไม่มีรอยขันรอยขยับอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวาก็เช่นเดียวกันนะคะผมบอกเลยว่าไม่มีการชนหน้าหรือว่ามีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอน อ่า นี่นะคะ เป็นในส่วนของคานหน้าเนาะคานหน้านี่ก็จะเป็นคานเดิมๆนะคะ สังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ต รอยมาร์ก รอยแต้มสีต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนั่นเองค่ะ อ่า และนี่นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์มอกเนาะที่มาจากโรงงานที่เขาติดไว้ตั้งแต่แรกนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยเนาะ อ่า นี่น็อตนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าได้ไปนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vios นะคะ คันนี้นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า อี Duo นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ แล้วสนใจออกรถนะคะ เข้ามาที่เพชรยนต์นะคะ แล้วมาติดต่อนุ่นนะคะ นุ่นยินดีดันทุกเคสแน่นอนค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ